ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดูด่วน คลังเตือนอย่าลืมทำสิ่งนี้ ถ้าไม่ทำจะอดรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดูด่วน คลังเตือน สอง ล้านคน อย่าลืมทำสิ่งนี้ เพื่อรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รอรับเงินระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังระบุว่า การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางได้แก่ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้พิการ รวมจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน โดยกำหนดโอนเงินในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน หกสิบเจ็ด สำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินโครงการดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะเริ่มทยอยจ่ายตามเลขลงท้ายบัตรประชาชนดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางโอนเข้าบัญชีผู้พิการทุกคนจำนวน สองจุดหก ล้านคน และโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข หนึ่ง สอง สาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข สี่ ห้า หก เจ็ด วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข แปด เก้า เปิดไทม์ไลน์แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์กลุ่มเปราะบาง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ ซึ่งขณะนี้มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ สิบสามจุดห้า ล้านคน พบว่ามีจำนวนผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วราว สิบเอ็ด ล้านคน และยังไม่ได้มีบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนกว่า สอง ล้านคน ช่องทางในการผูกพร้อมเพย์นี้สามารถทำได้โดย สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ไปติดต่อกับสาขาธนาคารที่มีบัญชีไว้ สอง ทำผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สาม ทำผ่านโมบายแบงกิ้ง ดังนั้นขอให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เร็วที่สุด เพื่อให้ท่านสามารถรับเงินได้ทันตามที่กำหนด แต่ถ้าไม่ทันท่านจะต้องรอรับเงินในรอบถัดไป แต่ช้าสุดจะต้องไม่เกินสิ้นปีนี้ ไม่เช่นนั้นเงินจะถูกโอนกลับเข้าคืนรัฐ